ชาวสุราษฎร์ธานี เตรียมจัดขบวนแห่ต้อนรับเทนนิส ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก สอง สมัย กลับบ้านทำบุญให้แม่ พ่อเผยลูกสาวกำพร้าแม่มาตั้งแต่ เจ็ด ขวบ ทุกปีในวันแม่ โรงเรียนจัดงานพ่อต้องไปนั่งแทนแม่ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จ.สุราษฎร์ธานี ผู้สื่อ นายสิริชัย วงศ์พัฒนกิจ บิดาน้องเทนนิส ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เทนนิสคิดถึงแม่ทุกปี เมื่อเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมวันแม่ พ่อต้องไปนั่งแทนแม่ในงานวันแม่ หลายครั้งมันก็ดูแปลกๆดี มีผู้ชายนั่งอยู่คนเดียวคนอื่นคนอื่น เป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่คว้าเหรียญโอลิมปิก สาม สมัยติดต่อกัน และจากวรพจน์ เพชรคุ้ม กีฬามวยสากล อีกหนึ่งเหรียญเงิน ในกีฬาโอลิมปิก สองพันสี่